ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งเทพยิงซ้ายก็ได้ยิงขวาก็ดีโลกปัจจุบันอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับอันดับ 10 ซองเฮืองมินสัญชาติเกาหลีใต้ถ้าพูดถึงนักเตะเอเชียที่กำลังร้อนแรงที่สุดบนพื้นแผ่นดินยุโรปคงหนีไม่พ้นเจ้าหนุ่มคนนี้ซึ่งพี่แกมีเท้าขวาอันทรงพลังซัดแหลกแหกตะข่ายคู่แข่งเป็นก่อเป็นกำพาไก่ในทองขั้วพื้นที่ UCL ซึ่งปัจจุบันตีส้นถลุงไปแล้วทั้งหมด 30 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวม 2 ปีแต่บอกเลยว่าเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดของไอตีน้อยร้อยล้านกดไป 12 ประตูน้อยกว่าตีนขวายิงเพียงแค่ 4 เม็ดพร้อมกับลูกโขกอีก 2 ประตูเท่านั้นนะครับอันดับ 9 ฟรองก์ริเบรี่สัญชาติฝรั่งเศสปีกหน้าบากของเสือใต้เห็นเจ็บบ่อยๆแบบนี้แต่เมื่อไหร่ที่หายเดี้ยงลงมาประจำการทางด้านซ้ายกับเสือใต้พี่แกก็สามารถสร้างความชิบหายให้กับทีมได้อยู่ตลอดซึ่งแน่นอนว่าริเบรี่เป็นนักเตะถนัดขวาถูกจับไปเล่นด้านซ้ายแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเท้าทั้งสองข้างทำให้พี่แกสามารถเลือกตัดเข้าในไปทำประตูกระชากไปริมเส้นพร้อมเปิดด้วยเท้าซ้ายได้ทันทีโดยไม่ต้องจับแตกให้เสียเวลาเพราะเขามั่นใจกับเท้าซ้ายอันทรงพลังของตัวเองและทำประตูสวยๆมาแล้วนักต่อนักอันดับ 8 อังเดรียเบลอตติสัญชาติอิตาลีพอหนุ่มคนนี้กลายเป็นดาวยิงที่เนื้อหอมมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ขึ้นชั้นเป็นศูนย์หน้ารับตัวพ่อเพราะระเบิดฟอร์มการเล่นเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ของแท้ด้วยการซัดไป 26 ประตูจาก 35 นัดซึ่งพี่แกเป็นคนถนัดตีนขวาแต่ทว่าการยิงตีนซ้ายเปรียบเสมือนพลังช้างสารจนถูกนำไปเปรียบเทียบกับคริสเตียนวิเอรี่ตำนานของหอกของอาซูรีมาแล้วซึ่งนอกจากจะยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและตีนขวาเบลอตติยังเชี่ยวชาญเรื่องลูกโขกจนกลายเป็นผู้เล่นที่ใช้หัวเก่งมากที่สุดใน 5 ลีกดังยุโรปมาแล้วอันดับ 7 ลุยส์นานี่สัญชาติโปรตุเกสร่างทรงของพี่โดสมัยย้ายมาอยู่กับแมนยูถ้าตัดเรื่องผลงานความต่อเนื่องฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมานับว่านานี่มีทักษะความคล่องตัวไม่แพ้กันถึงแม้เขาจะมองว่าเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลมีช็อตฮาๆช็อตเวอร์เกิดขึ้นมากมายแต่กระนั้นดาวเตะชาวโปรตุเกสมีความสามารถพิเศษในการใช้เท้าทั้งสองข้างยิงประตูซึ่งหากมีพื้นที่ให้เขาเพียงนิดเดียวแม่งก็สามารถเลือกใช้ตีนตามต้องการและก็แตะหลบเพื่อหาช่องเบิกสกอร์ให้กับทีมจนได้อันดับ 6 เปโดร โรดริเกสสัญชาติสเปนถึงแม้ว่าพี่แกกำลังฟอร์มดิ่งลงเหวสุดขีดกับเชลซีณขณะนี้ทั้งที่เคยเป็นตัวหลักช่วยเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วแต่กระนั้นความสามารถพิเศษของแกก็ไม่ได้ตกลงไปแต่อย่างใดเพราะพี่แกนั้นสามารถใช้ตีนทั้งสองข้างลากเลยพาบอลไปข้างหน้าโชว์ skill ทักษะล็อกหลบแนวรับได้หลายต่อหลายครั้งซึ่งการกดไป 20 ตุงในลีกให้กับเชลซีเรียกได้ว่าสูสีกันทั้งสองเท้าเพราะพี่แกใช้ตีนขวายิงไป 8 ตีนซ้าย 10 ลูกโขกอีก 2 อันดับ 5 ปีแอร์อมริกโอบามายองทีมชาติกาบองดาวยิงความไวสูงที่เก็บกระเป๋าย้ายจากบริเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับอาร์เซนอลเขาเคยมี speed วิ่งระยะ 30 เมตรโดยใช้ระยะเวลาเพียง 3.7 วินาทีเท่านั้นแต่ถึงแม้จะถนัดตีนขวาในการบรรเลงเพลงแข่งคอยกระชากลากเลยหนีคู่แข่งซัดประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่นแต่ถึงกระนั้นโอบามายองเจ้าของดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปีก่อนก็ใช้ตีนซ้ายทะลุทะลวงไส้คู่แข่งมานักต่อนนักมีเกมหนึ่งพี่แกเล่นจบสกอร์ในเท้าทั้งสองข้างเล่นเอาฝ่ายตรงข้ามงงกันว่าตกลงมึงถนัดตีนไหนกันแน่ว่าไอ้เหี้ย อันดับ 4 เนม่าสัญชาติบราซิล ดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมชาติแซมบ้าผู้ถูกพร่ำสอนให้ฝึกยิงตีนซ้ายที่เป็นจุดอ่อนของเขาตั้งแต่เด็กเพื่อให้เติบโตได้กลายเป็นนักเตะระดับโลกซึ่งเนม่าเคยบอกว่าคุณพ่อมักบอกกับเขาตอนเป็นเด็กเสมอว่าอย่าเลือกตีนยิงถ้าบอลตกตีนซ้ายให้ยิงตีนซ้ายถ้าบอลเข้าตีนขวาให้ยิงตีนขวาดังนั้นจึงไม่แปลกที่เนม่าจะสามารถใช้เท้าคู่ใจทั้งสองข้างได้อย่างช่ำชองไม่ว่าจะเข้าตีนไหนพี่แกก็สามารถซัดเลือกมุมแบบเฉียบคมได้หมดสมแล้วกับการเป็นนักเตะระดับโลกค่าตัวแพงที่สุดแบบไม่มีใครเทียบอันดับ 3 อุสมานเดมเบเล่สัญชาติฝรั่งเศสดาวเตะวัย 20 ขวบเจ้าของค่าตัว 105 ล้านยูโรหลังจากย้ายดอร์ทมุนด์มาอยู่กับบาร์ซ่าบอกเลยว่าแม่งเป็นแข้งจิ๋วแต่แจ๋วเห็นตัวบางๆแต่เป็นโคตรตัวเล็กพริกขี้หนูเพราะนอกจากทักษะบวกกับความเร็วที่เป็นจุดเด่นของเขาแล้วเดมเบเล่ยังมีความสามารถใช้ตีนทั้งสองข้างได้อย่างเชี่ยวชาญปานเรียนปริญญาตรีต่อให้โยกไปเล่นปีกฝั่งไหนก็ไม่เคยเกี่ยงเพราะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าผมเป็นผู้เล่นที่ถนัดตีนซ้ายแต่เมื่อถึงเวลาจุดโทษผมจะเลือกใช้ตีนขวายิงมากกว่าอันดับ 2 ซานติกาซอล่าสัญชาติสเปนเป็นนักเตะที่ขนาดอาร์เซนเวนเกอร์กุนซือใหญ่ของอาร์เซนอลที่คลุกคลีกับนักเตะเป็นประจำทุกวันยังไม่รู้เลยว่าซานติกาซอล่าแม่งถนัดตีนไหนมากที่สุดเพราะจู่ๆแกเลี้ยงบอลด้วยตีนขวาก็สลับมาใช้ตีนซ้ายคลึงบอลซะอย่างนั้นในเกมเกมเดียวที่มหัศจรรย์พันลึกยิ่งกว่านั้นคือแม่งมีความสามารถเฉพาะตัวที่จะเลือกใช้เท้าเตะมุมหรือฟรีคิกได้ตามใจสั่งขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าเหลี่ยมไหนมากกว่าสรุปแล้วกาซอล่าซ้ายก็ได้ขวาก็ดีไม่ดีตรงมึงเจ็บยาวนี่แหละอันดับ 1 คริสเตียโน Ronaldo สัญชาติโปรตุเกสอาจจะไม่ได้มีลูกพลิกแพลงเปิดมุมด้วยตีนขวาหรือยิงจุดโทษด้วยตีนซ้ายเพียงแต่ CR7 คนนี้มีจุดเด่นที่การทำประตูไม่ว่าจะแต่งเข้าเท้าไหนก็สามารถผลิตสกอร์ด้วยลูกยิงอันทรงพลังและเฉียบคมให้กับทีมได้อยู่เสมอเรียกได้ว่าคู่แข่งจับทางได้ยากซึ่งไอการยิง2ตีนไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวแต่ Ronaldo พกเรื่องพรแสวงติดตัวมาด้วยเนื่องจากเขาเคยฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยการเอาเหล็กถ่วงน้ำหนักกับตีนทั้งสองข้างจากนั้นก็วิ่งและเลี้ยงบอลเพื่อให้ตีนทั้งสองข้างมีความแข็งแกร่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันและนี่คือขอบสนามTOP10 แข่งยิงได้สองข้างคนไหนถูกใจท่านโปรดเมนให้พวกเราด้วยนะครับ